คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow อีกครั้งนะครับผมก็เมื่อกี้เราก็โดนกันไปนะครับ ทุกคน สองพัน กว่านะ โอ้โห แย่เหมือนกันนะครับ ทุกคนกำไรที่ได้มานะ หมดไปเหมือนกัน ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราลองดู สามร้อย นี้ มันก็มีสิทธิ์ที่จะแตกหลักพันได้ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ทุกคนแต่เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าคูณบ้านน้องหมาเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เกมนี้ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ ก็เป็นเกม The Dog House นะครับ Mega Way อยู่ในค่าย พี พี นั่นเองนะครับสำหรับที่แอดเล่นนะตอนนี้นะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะ ทุนมา สามร้อย เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ ทุกคนก็เอ่อซื้อไปเลย ซื้อไปเลยแล้วกัน จะเอาแบบสิบรอบก่อนก็ได้นะครับ เอ่อสิบรอบไปก่อนแล้วกัน เอ้ยสิบห้ารอบ ขออภัยด้วย โอ้โห อยู่ข้างหลังเลย จะได้ไหมเนี่ย เออ ต้องขึ้นแบบนี้สิ เอ้า ไม่ได้หน้าลายอีก รอบนี้ไม่มีตัวคูณเลยนะครับโอ้โห แย่แล้วทุกคน เฮ้ย โอ้โห ได้คิว สี่สิบสามบาท ทำไมไม่เป็นบ้าไอหมาเนี่ย ขึ้นข้างหลังหมดเลยอ่ะ โอ้โห ดอกนี้เสียดายมาก โอ้โธ โอ้วันนี้เล่นอะไรก็ไม่ได้เลยนะทุกคน ดูดิ ไม่มีตัวแพงๆเลยอ่ะ รางวัลเซนส์สักทีนะ มันจะดีมากนะครับ อันนี้เรากลับมาไม่ถึงร้อยนะครับ ซื้อไปสามร้อยครับทุกคน แห้งดีครับแบบนี้เรียบร้อยจบแล้วนะ จบไปที่เจ็ดสิบสองนะครับผม ปั่นไปต่อแล้วกัน ต้องปั่นเองแล้วนะครับ สุดจัดนะ สงสัยแอดคงต้องพอนะวันนี้ดวงเล่นได้แค่เกมเดียวแตกหนักมาเหมือนกันแล้วก็ไม่ไม่โดนเลยนะครับเฮ้ยลุ้นโบนัสเอ้าโบนัสเข้าเฉยทุกคน เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เอายังไงดีอะรอบนี้เอาแบบอ่ะสปินนี่แล้วกัน โอเคคูณมาอยู่นะ สวยคูณช่องสองกับสามมา ขอให้ตัวแพงมาด้วย โอ้โหไม่มีหมาสักตัวเลยทุกคน <laughs> เออหมามาแล้วทุกคน รางวัลไหนไปที่เท่าไหร่เอ่ยหกสิบสามครับ อันนี้เป็นหมาตัวถูกนะครับทุกคน โอ้โห ก็ยังดีได้กลับมาบ้างร้อยกว่าบาท เอาอีกแล้วศึกหนักอีกแล้วนะครับ เข้าโบนัสเฉย เบ็ดแปดละกันเบ็ดเผื่อจะขึ้นมา เฮ้ยเป็นสองร้อยแล้วอะ เออเอายังไงดีเนาะ ต้องลุ้นคูณอะข้างหน้าถ้ามีคูณอะอย่างเงี้ย โอ้โหปอกคอเต็มเลย ทำไมได้หมาถูกอีก เราจะซื้อดีไหมเนี่ยกลับมาเป็นสองร้อยหลายรอบแล้วนะ ซื้อเบ็ดสองเหรอ จะแตกหนักให้หรือเปล่า โหได้โบนัสไป รอบเดียวแล้วก็ไม่มาให้ลุ้นอีกเลยอ่ะ วันนี้ดวงอาจจะยังไม่ให้นะครับกลับมาทั้งทีโหโดนซะแล้ว เอาลุ้นหมากดไปเลยแล้วกันหืมใจร้อนไปหน่อย <laughs> มีให้ลุ้นมีให้ลุ้น หนึ่งร้อยสุดท้ายแล้ว และท้ายสุดจะมาหรือเปล่า โอ้โหหกสิบครับ เนี่ยถ้าได้หมาตัวเนี้ยตั้งแต่แรกนะตัวแพงอยู่นะครับหมาตัวนี้ กลับมาเป็นหนึ่งร้อยแล้ว เหลือแปดสิบสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนได้ถ้าไม่เข้าเลยก็ได้อีกแค่สิบรอบนะ หมาหน้าย่น ห้าสิบสุดท้ายครับ โอ้โหจะไม่รอดจริงๆใช่ไหม เข้า scatter เอ้ยเข้า scatter เข้า free game bet แปดได้ไหมเนี่ย ไม่ไม่ทันแล้วทุกคน โอ้ยพรุ่งนี้ค่อยเจอกันแล้วกันนะครับทุกคนกรอบเลยเจออย่างนี้ bet สิบไปเลยแล้วกันโอเคครับพุทโธธรรมโมไปครับ เรียบร้อยครับทุกคน เจ๋งบ้องนะครับผมก็ โดนจนได้นะวันนี้ก็คือสรุปแล้วแอดก็ ไม่ได้กำไรเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้แหละนะจะจะได้ถอนไม่ได้ถอนนะก็ ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็มาพูดคุยกันได้นะครับทุกคนก็เมื่อก่อนแอดก็มีกลุ่มไลน์ไว้พูดคุยแต่ว่าไปแล้วนะครับผมติดปีกไปเฉยเลยนะครับก็มีคนไม่ทำตามกฎด้วย นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เกมนี้น่าจะพอแล้วแอดก็ง่วงแล้วด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาจัดเอาคืนจัดเต็มกันแล้วกันนะครับพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับก็หลายๆคนน่าจะหยุดเสาร์อาทิตย์หลายๆท่านนะครับทำงาน โอเค ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนั่นเองล่ะครับแล้วก็เป็นกำลังใจหาเงินมาเติมให้เล่นดูอีกนะครับผมเล่นให้ดูอีกไม่ใช่ให้เล่นดู <laughs> เล่นให้ดูอีกนะครับผมโอเค ไว้เจอกันพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับโอเคครับบายครับผม